อยู่นี่เองพ่อหนุ่มน้อย ปล่อยตัวดูดเลย แต่มันยังไม่เสร็จนะทำเองเสร็จไปแล้วมันเป๊ะแล้วปล่อยตัวดูดเลย นายเป็นใครเนี่ย สโลแกน สโลแกนเหรอ ก็ที่จริงคือยังไม่ว่างคิดอะนะ เลยใส่สโลแกนเป็นสโลแกนไปก่อนเจ๋งจะตาย เห็นผมเป็นอย่างนั้นเหรอ <laughs> ก็ไม่รู้นะ คุณน่าจะเคยได้ยินพวกนักแสดงบ่นกัน เรื่องความลำบากของการออกกำลังกายในภาพยนตร์ แต่ผมไม่มีเวลาแบบนั้นหรอก ผมใช้เวลาแค่หนึ่งสัปดาห์ และบอกคุณได้เลยว่า มันเป็นไปได้สวยมาก ผมเริ่มทุกวันด้วยระเบิดโปรตีน มันจะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อของมนุษย์ เป็นออร์แกนิกและถูกกฎหมาย การแสดงมันคือ จิตใจเหนือทุกสิ่ง การตัดสินใจ และไหวพริบ ใช่ ชุดเดดพูลมันไม่เหมาะกับผมแล้ว แต่ชีวิตมันเป็นเรื่องของฮอร์โมน ลูกสาวคนเล็กเธอเกิดตอนที่ผมมีกล้ามขนาดนี้แล้ว เอ่อ เด็กเกิดขึ้นมา โตเต็มวัย และใส่รองเท้าได้ เป็นสิ่งที่ประหลาดสำหรับเล็ก ฟรีกายขอสักทีพี่จะเป็นฮีโร่ไม่ได้ใครเนี่ย จะไปรู้เหรอ แบบเขาเหมือนนายมากแต่ว่าปังกว่าเยอะ ทั้งปังและปังกว่าเยอะง่อยโดนชกเหรอแม่งหมัดมันโคตรหนักชิบ แต่มือโคตรนิ่มเลย สองกันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์ตูม โรงหนังจะเปิดไหมเนี่ย ไม่เลื่อนแน่นะ